กันยายนนี้เราจะไปพบกันที่เมืองเหวินโจวมณฑลเจ้อเจียง เมืองเหวินโจวนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ติดอันดับ 3 ของโลก และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำอ่าวหางโจวที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม และเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลก ตัวเมืองเหวินโจวนั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะไม่พลาด และแถมด้วยโรงแรมระดับ 5 ดาวอีกมากมาย สำหรับผู้ที่อยากเสพความหรูหรา และสำหรับคนที่ชอบเสื้อผ้าแฟชั่น ก็ต้องมาช้อปปิ้งที่ถนนจีฟางแห่งนี้ ถ้าอยากได้ของแบรนด์เนมก็ต้องมาที่เหวินโจวดิจิตอลพลาซ่าห้างที่หรูหราที่สุด คุณจะพบกับสินค้าระดับ top class และ high-end มากมาย เตรียมตัวพบกับการแข่งขัน Xshot Road to China ในเดือนกรกฎาคมนี้ โคตรมัน สะใจ พร้อมทั้งควงแขนทีมแชมป์จาก FPS เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Miss g a m e r a Crazy Neolution Esport Pirate by Shooter Esport และ s w e l Taiki การแข่งขันนัดพิเศษนี้เปิดโอกาสให้นักกีฬาได้สัมผัสการแข่งขันในต่างประเทศ และเพื่อท่องเที่ยวให้เพลิดเพลิน แล้วพบกันกรกฎาคมนี้